สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านครับผม ไม่ได้มาอัปเดตกันนานเลยครับ สวัสดีปีใหม่ผู้ติดตามผู้รับชมรับฟังทุกท่านครับผม สวัสดีปี 2567 ปีมังกรด้วยครับ ก็ขอให้ผู้ติดตามรับชมรับฟังทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวทุกคนทุกท่านครับผม ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ประสบความสำเร็จดังใจนึกคิด สาธุ ก็ห่างหายไปนานเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรก เริ่มต้นปีใหม่ครับ เป็นคลิปแรกของปีครับ เราจะมาอัปเดตข่าวสารวงการมอเตอร์สปอร์ตไทย อัปเดตผลงานต่างๆของนักแข่งไทยที่สร้างชื่อเสียงให้ทั่วโลกได้จดจำครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวคราวของน้องก้องสมเกียรติจันทาครับ ยอดนักบิดไทยจากโครงการ Honda Race to the Dream โดยน้องก้องสมเกียรติจันทาได้เปิดเผยกับทาง Moto Sport Live ว่าได้เริ่มงานกับหัวหน้าช่างคนใหม่ กับการทดสอบรถที่บาเลนเซียฮะหลังจบฤดูกาล 2023 ที่ผ่านมา โดยผล test เป็นไปอย่างน่าพอใจ โดยหัวหน้าช่างคนใหม่ของก้องสมเกียรติจันทาในฤดูกาล 2024 ก็คืออัลเบโต ลอตติ ซึ่งก่อนหน้านี้ตกเป็นข่าวอยู่สักระยะว่าอัลเบโต ลอตติ หัวหน้าช่างของเปโดร คอสตาแชมป์โลกโมโตทูคนล่าสุดจะโยกมาดูแลรถแข่งให้นักบิดไทยอย่างสมเกียรติจันทาในฤดูกาล 2023 แล้วก้องก็ตอบในโมโตสปอร์ตไลท์ว่าได้ร่วมงานกันในการทดสอบรถที่บาเลนเซียแล้วกับหัวหน้าช่างคนใหม่ ถือว่าดีมากครับ แม้จะเป็นการร่วมงานร่วมกันครั้งแรก แต่ก็เป็นไปในทิศทางที่ดี อัลเบโต ลอตติก็บอกกับก้องว่าเคยดูก้องตอนแข่ง และจะค่อยๆทำความรู้จักกันเพื่อยกระดับการทำงาน เป็นที่แน่ชัดแล้วครับว่าฤดูกาล 2024 นั้นก้องสมเกียรติจะได้ร่วมงานกับอัลเบโต ลอตติในฤดูกาล 2024 อย่างแน่นอน และก้องก็ฝากทิ้งท้ายว่าส่วนตัวก้องเองก็ค่อนข้างพอใจ มีสัญญาณที่ดีในการทำงานร่วมกัน ก็มาติดตามกันนะครับ ผมเชื่อว่าปีหน้าจะมีอะไรดีๆ มาฝากแฟนๆชาวไทยอย่างแน่นอน ก็ฝากติดตาม ฝากแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ผมก็จะพยายามนำข่าวสารหรือข้อมูลนักแข่งไทยที่ไปแข่งขันในเวทีระดับโลก มาเล่าสู่กันฟังครับ หลังจากนี้ก็จะมาอัปเดตให้แฟนๆทุกท่านรับชมรับฟังกันเรื่อยๆครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ